สวัสดีค่ะ ทุกคนคงได้ยินเสียงรอบๆตัวแล้วค่ะ หรือว่าเสียง ambient ไปแล้ว จะได้ยินเป็นพวกเสียงไก่ เสียงนก เสียงลม เสียงมาจากต้นไม้ต่างๆ แล้วก็อาจจะเป็นเสียงคนด้วยค่ะ สิ่งพวกนี้เนี่ยก็พวกเราจะเรียกว่าสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ แล้วในแขนงหนึ่งของวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะศึกษาในแขนงเกี่ยวกับชีววิทยาค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมายกตัวอย่างเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ประชากรค่ะ ซึ่งสามารถเอาไปโยงกับคณิตได้ก็คือทวินามนั่นเองค่ะ ในก่อนอื่นนะคะเราก็จะขอทำความเข้าใจกับทวินามก่อนค่ะ ทวินามเนี่ยก็คือในทางวิชาคณิตนะคะ เป็นผลรวมของพจน์สองพจน์ค่ะ เช่น a บวก b a บวก b กำลังหนึ่ง a บวก b ทั้งหมดกำลังสองค่ะ แล้วเราก็จะสนใจเกี่ยวกับผลคูณของทวินามเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราจะยกตัวอย่างทั้งหมด สาม กรณีด้วยกันค่ะ คือกรณี a บวก b ทั้งหมดกำลังศูนย์ a บวก b ทั้งหมดกำลังหนึ่ง a บวก b ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามนั่นเองค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพ a บวก b ทั้งหมดกำลังศูนย์นะคะ ก็คือหมายถึงของสองสิ่งค่ะ คือ a และ b แต่ว่าเราไม่ต้องการเลือกอะไรเลยค่ะ ก็คือศูนย์นั่นเอง ก็จะมีกรณีที่สามารถเอามาเป็นแนวทางได้หนึ่งกรณีเท่านั้นค่ะ คือไม่เลือกอะไรเลย กรณีของ a บวก b ทั้งหมดกำลังหนึ่งนะคะ เราต้องการเลือกของหนึ่งชิ้นค่ะ จากของสองสิ่งก็คือ a กับ b ฉะนั้นก็จะมีวิธีการเลือกนะคะ คือ a หนึ่งกรณี และ b อีกหนึ่งกรณี ก็คือเลือก a ชิ้นหนึ่งหรือเลือก b ชิ้นหนึ่งก็ได้ค่ะ ก็จะกลายเป็นสองกรณีเอง กรณีของ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกของสองครั้งนะคะ จาก a หรือ b ก็ได้ ครั้งแรกนะคะ เราสามารถเลือก a หรือ b จากวงเล็บแรกค่ะ แล้วก็ครั้งที่สองนะคะ เราสามารถเลือก a หรือ b จากวงเล็บที่สองค่ะ ดังนั้นนะคะ จะมีความเป็นไปได้ก็คือเราเลือก เอ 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 บี แล้วก็ บี เอ หรือ บี บี ก็ได้ค่ะ โดยความเป็นไปได้พวกนี้นะคะ จะตรงกับการกระจายพจน์ของ a บวก b กำลังสองออกมาค่ะ ซึ่งผลการเลือกนะคะของ a หรือ b เป็นจำนวนสองครั้งค่ะ จะเลือกได้ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสอง หรือจำนวนวิธีนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายนะคะสำหรับกรณี a บวก b ทั้งหมดกำลังสามค่ะสำหรับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามเนี่ย หรือว่า a บวก b a บวก b คูณ a บวก b ก็จะดูซับซ้อนขึ้นค่ะ แต่แนวคิดก็จะเหมือนเดิมก็คือเราจะเลือกของสามครั้ง โดยครั้งแรกจะเลือกจากวงเล็บแรก ครั้งที่สองเลือกจากวงเล็บที่สอง ครั้งที่สามเลือกจากวงเล็บที่สามค่ะ ก็คือสามารถเลือก A หรือ B ได้ในแต่ละครั้ง ซึ่งผลของการเลือกได้นะคะ ก็จะเป็น a กำลังสามบวก สาม a กำลังสอง b บวก สาม ab กำลังสองบวก b กำลังสามค่ะ วิธีตีความการนับได้โดยไม่ต้องเลือก b เลยมีหนึ่งวิธีจาก a กำลังสามหรือ a a a เลือก b หนึ่งตัวก็คือ สาม a กำลังสอง b เลือก b สองตัวก็คือมีสามวิธีค่ะ คือ สาม ab กำลังสอง และสุดท้ายคือเลือก b ทั้งสามตัวก็คือ b กำลังสามนั่นเองค่ะ จากทั้งหมดที่เรายกตัวอย่างนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเลขยกกำลังเนี่ยคือจำนวนสิ่งที่ของชิ้นนั้นถูกเลือกค่ะ แล้วก็ส่วนสัมประสิทธิ์นะคะ คือจำนวนวิธีที่หยิบของทั้งสองอย่างมาได้ค่ะ หัวข้อต่อมาก็คือพันธุศาสตร์หรือว่า genetics นั่นเองค่ะ เราจะขออธิบายเกี่ยวกับพันธุศาสตร์นะคะ ก็คือพันธุศาสตร์เนี่ยเป็นแขนงหนึ่งของชีววิทยาค่ะ ที่ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต ลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันไปค่ะ หรือว่าการสืบทอดทางพันธุกรรมที่เรารู้จักกันเองนะคะ เราจะศึกษาขึ้นไปลึกกว่านี้ก็คือพันธุศาสตร์ประชากรหรือว่า population genetics ค่ะ population genetics เนี่ยจะศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงรวมถึงวิวัฒนาการทางด้านพันธุกรรมค่ะ ในระดับประชากรต่างๆ โดยเน้นการศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความถี่จีน ความถี่จีโนไทป์เป็นหลัก และยังศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงความถี่เหล่านี้ภายในประชากรนะคะ โดยทั่วไปคาดว่าประชากรเนี่ยจะหมายถึงประชากรที่อยู่ร่วมกันในพื้นที่หนึ่งๆ หรือว่าจีนพูลนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ จากที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยจะมาอธิบายกันว่า binomial กับ genetics เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกันค่ะ ดังสมการแรกที่เราเปิดให้ดูนะคะ ก็คือเป็นสมการที่ง่ายที่สุดสำหรับการคิดเกี่ยวกับ genetics ค่ะ ก็คือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก สอง ab บวก b กำลังสองค่ะ ก็สมการนี้จะได้ใช้บ่อยมากจึงอยากให้ทุกคนได้เห็นไว้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะมายกตัวอย่างเนี่ยจะเป็น dihybrid cross ค่ะ dihybrid cross เนี่ยจะเป็นการใช้อาลีนทั้งหมด สี่ อาลีนนะคะ มาเข้าคู่กันค่ะ แล้วก็เกิดเป็นโอกาสต่างๆ ทั้งหมด สิบหก โอกาสด้วยกันค่ะ โดยโอกาสที่เราเขียนให้ดูนะคะ จะเป็นการแยกเป็นแกมีตแต่ละแกมีตโอกาสการเกิดแต่ละแกมีตอยู่แล้วค่ะ ก็จะเป็นแกมีตที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือ A ใหญ่ B ใหญ่ A ใหญ่ B เล็ก A เล็ก B ใหญ่ แล้วก็ A เล็ก B เล็กค่ะ เมื่อเรา cross มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้โอกาสการเกิดทั้งหมด สิบหก โอกาสที่จะเป็นจีนเด่นทั้งหมด สี่ จีนก็คือ หนึ่ง โอกาสค่ะ แล้วก็จีนเด่นทั้งหมด สาม จีนก็คือทั้งหมด สี่ โอกาสค่ะ จีนเด่นทั้งหมด สอง จีนก็คือ หก โอกาสด้วยกันค่ะ จีนเด่นทั้งหมด หนึ่ง จีนก็คือ สี่ โอกาส จีนด้อยทั้งหมดนะคะ ก็จะทั้งหมดหนึ่งโอกาสด้วยกันค่ะ ซึ่งเราสามารถแสดงเป็นสมการให้ดูเกี่ยวกับ binomial ได้ก็คือ a บวก b กำลัง n นะคะ ซึ่ง n เนี่ยจะเป็นจำนวนอาลีนทั้งหมดที่ควบคุมลักษณะนี้ก็คือสี่อาลีนด้วยกันค่ะ คือ a ใหญ่ a เล็ก b ใหญ่ b เล็ก นับเป็นสี่อาลีนค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราเขียนแจกแจงเป็นสมการก็จะได้ว่า a บวก b ทั้งหมดกำลังสี่นะคะ จะได้ a กำลังสี่บวก สี่ a กำลัง สาม b บวก หก a กำลังสอง b กำลังสองบวก สี่ a b กำลังสามบวก หนึ่ง b กำลังสี่ ซึ่งสัมประสิทธิ์นะคะ ก็จะหมายถึงโอกาสในการที่จะเกิดค่ะ แล้วก็เลขยกกำลังนะคะ ก็จะหมายถึงจำนวนอาลีนที่เกิดขึ้นค่ะ โดยเราจะกำหนดให้ A คืออาลีนเด่น แล้วก็ B คืออาลีนด้อยนะคะ ในสมการนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็สามารถดูได้ง่ายกว่าในสามเหลี่ยมปาสคาลค่ะ ก็คือสามารถดูโอกาสที่เกิดขึ้นได้เลยโดยการคำนวณจากสามเหลี่ยมปาสคาลลงมา จากหนึ่งเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็กลายเป็นหนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสามต่อสามต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสี่ต่อหกต่อสี่ต่อหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าทุกคนมีข้อสงสัยประการใดก็สามารถถามมาได้ในคอมเมนต์ แล้วก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ